สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำ นะ พัดลมที่มันสกปรกทำยังไง มันถึงจะสะอาดโดยที่เราไม่ต้องถอดฝาครอบนี้นะคะ เราไม่ต้องถอดฝาครอบอันเนี้ยนะคะเนี่ยฝาครอบนี้ไม่ต้องถอดเลยนะคะ ไม่ยากไม่ยากครับ จิ๊บจิ๊บนะช่วงนี้เนาะ เอออากาศร้อนมากนะ เขาก็ให้กักตัวที่บ้านเนาะกลัวเอาเชื้อไปแพร่ให้เพื่อนหรือเพื่อนมาแพร่ให้เราใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็อ่ะอยู่บ้านก็อยู่บ้านก็เลยมองหางานทำเนาะ ปกติชอบเลาะชอบเลาะชอบเลาะเล่นนะคะชอบเอ่อ ไปขับรถไปเปิดแอร์เย็นๆนะฮะเปิดเพลงฟังในรถเนาะก็มีความสุขดีเออโลกส่วนตัวสูงมากนะไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน วันนี้ ก็เลยอ่ะอยู่บ้านเลยทำอะไรซะปกติก็ ไปถ่ายทำ YouTube แบบต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะวันนี้ต้องอยู่บ้านนะฮะ เพราะถูกบังคับให้อยู่บ้านนะฮะ ทีนี้ก็เลยมานั่งดูพัดลมโอ้มันพัดลมสกปรกมากเลยนะฮะสกปรกมากนะฮะ มีแต่ฝุ่นเต็มเลยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะฝุ่นเต็มมากเนี่ยอันนี้อันนี้เต็มมากนะคะ เนี่ยสกปรกนะคะใบพัดก็สกปรกนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ แล้วก็สกปรกมากเลยนะคะทีนี้เราเราก็จะมา เอ่อทำความสะอาดโดยเราไม่ต้องถอดฝาครอบใช่ไหมคะเนี่ยไม่ต้องถอดฝาครอบเนี่ยนะคะ ทีนี้อุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์โทษนะคะอุปกรณ์อุปกรณ์แล้วก็มีง่ายๆเองนะคะง่ายๆง่าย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 มากค่ะง่ายมากจริงๆนะก็คือเราใช้สกอตไบรท์นะสกอตไบรท์ที่ทำความสะอาดนี่แหละนะคะ ล้างถ้วยล้างจานนี่แหละค่ะ นะ เนี่ยเออเราอาจจะตัดเป็นเนี่ยอันนี้คือชิ้นหนึ่งเนาะเนี่ยที่ที่ตัวเนี้ยเราใช้เราใช้ เอ่อ ชิ้นแห้งกับชิ้นเปียกนะคะเอออันนี้จะเป็นเปียกก็คือแค่ความชื้นนะคะเราก็จะ เอาน้ำใส่ผสมกับอืมอะไรนะ น้ำยาล้างจานใช่ไหมคะแล้วบีบให้แห้งมากที่สุดค่ะกับอันนี้นะอันนี้เราเราเราก็จะตัดครึ่งหรือไม่ตัดก็ได้นะคะมันก็คือเนี่ยขนาดเดียวกันนะคะขนาดเดียวกันเนี่ยส่วนเนี้ย นะเราจะตัดครึ่งไม่ตัดก็ได้อันนี้เหมือนกันจะตัดครึ่งไม่ตัดก็ได้นะคะเราจะใช้ สองครั้งก็คือว่าเอาแรกเอาเอาอันแห้งเข้าก่อนนะคะตอนนี้เราเอา เอาแบบแห้งนะคะเข้าไปในเครื่องแล้วนะคะแล้วก็ยัดตามช่องที่มันใหญ่ที่สุดนะคะเอาใส่เข้าไปนะคะเห็นไหมคะ อ่าเนี่ยเราใส่ไปแล้วนะคะ เราใส่ไปแล้วนะคะเพื่อจะให้ไปปัดฝุ่นก่อนรอบแรกนะคะรอบแรกไปปัดฝุ่นซะก่อนนะคะให้สะอาดก่อนนะคะ พอเราใส่ไปแล้วเป็นไงฮะ เราก็ กดสวิตช์แค่นั้นแหละค่ะ กดสวิตช์ก็เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะปั่นทำความสะอาดนะคะ ปั่นทำความสะอาดสะอาดหมด อันนี้ใช้ได้กับทุกพัดลมนะคะ พัดลมเอ่อ ติดผนังก็ได้ค่ะ พัดลมตั้งพื้นตั้งโต๊ะอะไรก็ได้นะคะสำหรับคนขยันน้อย ไม่ยอเอ่อ โทษ ไม่ไม่อยากถอดเออขี้เกียจถอดบางทีถอดมากๆเลยเป็นไงฮะ หมุนเข้าหมุนออกโอ้ลำบากเสียเวลาเวลานะคะ แล้วก็เวลาเรา ปลดตัวล็อกตรงนี้เห็นไหมคะปลดตัวล็อกตรงนี้จะหัก เจอประจำเลยนะคะจะหัก เพราะฉะนั้นเราก็ทำวิธีนี้แหละค่ะนะคะ นะครั้งแรกใช้แห้งก่อนนะคะ พอแห้งเสร็จทำความสะอาดก็ดึงเอาออกก็เอาออกนะคะ ก็เอาตัวนี้ออกนะฮะเอาออกดึงออกจากเครื่องนี้ค่ะ ออกจากฝาครอบเนี้ยโดยไม่ต้องเปิดฝาครอบเลยนะฮะดึงออกเพราะเป็นชิ้นเล็ก หลังจากนั้นเราก็จะใช้แผ่นที่สองที่มีความชื้นสูงเนี่ยนะไอความชื้นทั่วไม่สูงมาก ความชื้นคือบีบบิดจนแห้งสนิทเอางั้นเถอะ แต่ยังมีความชื้นนะคะ อ่าเริ่มแรกเราก็เป็นไงฮะ ตัวนี้เราจะกดสวิตช์ค่ะ จะกดสวิตช์นะคะ กดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็พัดลมก็จะทำงานนะคะ กดสวิตช์พัดลมก็จะทำงานนะเราจะใช้เบอร์สามเลยค่ะ ทีนี้ช่วงช่วงหมุนเนี่ยช่วงเรากดสวิตช์เนี่ยนะฮะ อาจจะติดบ้างนะคะ อาจจะไปติดพัดลมไอติดใบพัดติดอะไรฟองน้ำตัวนี้ฮะ เราก็จะค่อยเขี่ยนะฮะค่อยๆเขี่ยเขี่ยเขาเนี่ยหมุนไปเรื่อยเลยค่ะเขาก็จะทำความสะอาดให้เรานะฮะ โอเคนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะกดสวิตช์แล้วนะคะ โอเคเห็นไหมฮะพอมันติดอย่างเงี้ยเราจะต้องค่อยเขี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะตอนนี้เขาทำงานแล้วนะคะเนี่ยอ่าเขาทำงานแล้วค่ะเห็นไหมคะ ทำงานแล้วเนี่ยพอสะอาดนะคะ นะเราก็เอาออกนะทีนี้ช่วงหมุนเนี่ยนะเราก็อย่าหันเข้าหาตัวเองใช่ไหมคะ อืมเราไม่ต้องส่ายเอาตรงๆเลยนะฮะเห็นไหมคะเขาก็จะปั่นทำงานของเขาไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ตอนนั้นเสร็จเราดูว่าเออเริ่มสะอาดแล้วนะฮะ ขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกหมดแล้วนะคะเราก็จะเอาไอ้ที่ชื้นนะคะเอาไปใส่เห็นไหมฮะ เห็นไหมพัดลมเราเห็นไหมฮะ เนี่ยตอนนี้ระวังนะคะค่อยๆนะฮะ ทำดูนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใครอยากทำความสะอาดพัดลมโดยขยันน้อยๆเนี่ยก็ก็ลองทำดูนะคะใช้ได้ค่ะ โอ้สะอาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมเหมือนฝัน channel นะคะ